กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านคนดูที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ในวันนี้ผมตามน้อยก็จะพาทุกคนมากิน เขาเรียกว่าเอาพริกกุ๊กหอยกับ มะละกอนะครับแล้วก็มากับก๊อตน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากินครับไม่ได้มาออกคลิปแบบไปตกปลาอะไรกันนี้นะครับ วันนี้มากินกันนะครับ โอเคมากินกันเลยไม่เป็นทุกท่านลีลาอะไรกันเลยครับมากินกันเลยเพราะว่าก๊อตน้อยก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ ไม่พูดช่ำลีลาครับเนี่ย อันนี้ผมมันก็เหมือนตำส้มนะแต่ผมตำไม่ค่อยเป็นนะครับ อันนี้เป็นคนตำนะครับ เขาบอกว่ามันไม่เผ็ดนะครับ กินกับอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อันเนี้ย
เม็ดขาวๆครับ
โอเคครับ <laughs> เม็ดข้าวขาวนะครับ มันจีอร่อยปะนี่
เฮ้ย สุดยอดเลยเนาะ
จิ้มหอยก็เลยอันดับแรกมีหอยด้วยนะครับ
จืด
กินได้บนว่ากูว่านี่ อร่อยวะ คำใหญ่ๆให้ทุกคนดูหน่อยครับ เหมือนบ่าวเท่านะครับ คำใหญ่ๆเหมือนบ่าวเท่านะครับ เฮ้ย เฮ้ย ให้คุณผู้ชมดู เบิ้ลนะเบิ้ลนะ
คำโตๆนะครับ
อะไรบ้าง
เป็นเงาะ
เป็นไง คลิปนี้มาแบบเออเลยนะครับ
ครับ อันนี้คือยอดขานะครับ กินได้ครับ ประเภทกูเก่า อัน
ชุนจิ้มหายนี่ เอาไปที่นั่งไม่สุภาพนะมันกินไม่ถึงครับ
มาเป็นเนียนๆครับ
เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
จะกระตำอะไรนะครับ ตำมั่วๆให้แม่งอร่อยเฉยเลยว่าเผ็ดโคตรเผ็ดเลย พริก30 เม็ดนะ
อื้อหือ
อันนี้ใบข่าใช่ไหมครับ
ยอดครับยอด
อ๋อ
ไม่ดอกนะครับ
รสชาติเป็นยังไงถ้าเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยเขาไปอยากกินนะ
ก็ หอมๆครับบางทีก็ฉุนๆหน่อยๆเบาหน่อยๆ
แล้วมันกินได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
คำบูโอแบบเต็มช้อนให้ทุกคนดูหน่อยครับ
อืม
เหลือมากินหน่อยๆแล้วเรา
ใส่ ใส่บ่ออกเนาะ
เออ
เต็มปากเต็มคำครับ
เฮ้ยอ่ำเลย
อืม
เหงื่อแตกสะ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 เลยครับดูทุกคนดู <laughs> ผมก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ แต่มันก็กินได้แต่ก็ชอบกินเผ็ดแต่แนวนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบแบบกินแบบไอ้พวกมาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ดอย่างนี้ครับไปดูคลิปเก่าๆก็จะมีแต่ผมกินมาม่าเผ็ดนะ
อืม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มากิน เขาเรียกว่า คลุกมะละกอใส่พริกนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้กับช่องตามน้อยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปครับ